โอ้ฤทธิ์พายุฝนครับ ท่านผู้ชม เล่นงานสวนพุทราซะละ มุงเสาล้ม ฝนฤดูร้อน เล่นงานต้นพุทราซะละ โอ้ อันนี้โดนทับเต็มๆครับ ทับเต็มๆเลย เสาโค่นครับผู้ชม หักหรือเปล่าไม่รู้ ไม่หักโค่นฮะ ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้ วันที่สี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ครับโทษครับหกสิบสี่อันนี้หักเรียบร้อยครับ หักเรียบร้อยเลย พุทราหักเรียบร้อยเลย โดนเล่นงานซะแล้ว เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวานนี้เองครับ เจอของจริงซะแล้ว โอ้โหเสาหักเลยครับ เสาหักเลยเสาหักเลย ลมแรงมากครับ เล่นงานมุงสวนพุทราซะแล้ว ลมฝนก็ ก็โชกแรง ตามอุตุได้แจ้งไว้ มาเป็นที่เรียบร้อย นี่ทับต้นพุทราครับหักกิ่งหัก เดี๋ยวต้องรื้อออก ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดครับ โค่นเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น งานเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็เสาหักครับเสาหัก นอนราบเลย โอ้เล่นงาน โค่นเลยครับโค่นเลย เล่นงานจะละ เสาร์นี้ก็เช่นกัน เล่นงานแล้ว ลมแรงอ่ะครับเมื่อกี้ เอาลงไม่ทัน โอ้แมงเม่าเยอะแยะเลย โอ้ฝนตกแรงครับท่านผู้ชมแค่นี้ก่อน พายุฝนนะครับ เล่นงานเสร็จแล้ว ล้มเป็นแถบๆ ใสกลัวไม่มีงานทำ เพิ่มงานอีกแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย กำลังออกดอกเยอะเลย เล่นงานหนูซะละ ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับเรียบร้อยเลย ไม่เหลือหลอสักกิ่ง เสาเหล็กทับ เรียบร้อยนะต้นข้าวโพด นอนเอียงเลย ทีนี้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ราบเป็นหน้ากลอง ทั้งฝนทั้งลมชั่วโมงเสร็จ ต้นข้าวโพดเพิ่งจะ เริ่มออกดอกแล้วก็ ออกฝักนะฮะ เรียบร้อยเลย